ตอนนี้นะครับมีโรลออนนะครับที่เขียนข้างขวดครับภาพสุนเท่อย่างน่ารักครับว่าทำให้รักแร้ไม่ดำครับแล้วก็เกิดคำถามขึ้นมาถามว่าตัวโรลออนไม่ทำให้รักแร้ดำจริงไหมนะครับแน่นอนอยู่แล้วคนที่ถามอย่างเงี้ยนะครับผมจะบอกว่าลักษณะการตรรกะการคิดนะครับจะเป็นลักษณะคือย้อนแย้งนิดนึง คุณเนี่ยจะไปหาซื้อตัวโรลออนที่ทำให้รักแร้ไม่ดำแปลว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าตัวโรลออนทำให้รักแร้ดำแต่คุณย้อนแย้งไงฉันยังคิดว่าโรลออนมันไม่มีทางทำให้รักแร้ดำนั่นแหละฮะที่ผมว่าย้อนแย้งไงดังนั้นนะครับ สิ่งแรกนะครับถ้าอยากใช้ใช้เลยครับไม่เป็นไรมันไม่ทำให้ดำครับเชื่อไปเลยร้อยสนิทสนิทใจครับแต่ว่าผมจะบอกนิดนึงนะครับว่าตอนใช้โรลออนนะครับมันเกิดการเสียดสีอันนี้คือเป็นหลัก basic เลยนะโรลออนเป็นลูกกลิ้งเกิดการเสียดสีเกิดเสียดสีเกิดรอยดำเกิดช้าเกิดเร็วก็คือเกิดรอยดำเกิดรูขุมขนกว้างก็ใช่ครับและที่สำคัญนะครับการที่เกิดรักแร้ดำขึ้นมาเนี่ยนะครับผมผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าหากเราใช้ไปแล้วรักแร้ดำถามว่า เจ้าของผลิตภัณฑ์หรือคนที่เขียนข้างขวดว่าไม่ทำให้รักแร้ดำเนี่ยเขาเคลมคุณไหม คุณก็โทรไปถามกันเลยครับว่าถ้าเผื่อรักแร้ดำเนี่ยจะรักษา